เออ ส่งเฟซหาก็บ่ตอบ อ่านอยู่นะมันบ่ตอบ เฮ้ย อ่านอยู่เพียงบ่ตอบ อ่านแล้วเพียงบ่ตอบ ข้อความส่งมา มีธุระด่วน
บ่ตอบซื่อๆ เราบ่มีอารมณ์สิตอบ
เอาเบอร์มา มีธุระด่วนสิโทรหานั่น
เอานี่
โอ้ย จดเอา ก็บ่อ่านเอาเว้ย ถ่าอยู่นี่ เดี๋ยวโทรมา
เออ จะแม่นยาก
ยากแฮง อ่านบ่อยากตอบ
จักแม่นหยังดอก ลมได้เล่าดอก ขี้คร้านตอบซื่อๆ ก็บ่ตอบนี่แหม เออ ยังสิมาว่าเฮาอยู่ จะอีหยังเว้ย เอาเบอร์ไปก็จั่งโทรมาละกัน
ถ้าแป๊บนึง มึงอ่านบ่ตอบอีก เดี๋ยวมึงเจอกู เดี๋ยวมึงดากเพิ่ม เจอกู ซุมรับโทรศัพท์ยากๆ มึงเจอกู สอง สาม เอามันเลย สมมึงบ่ ซุมอ่านแล้วบ่ตอบ ซุมโทรหาบ่อยากรับ สมเพื่อนมึง บื้ย ฟังให้ดีเด้อ ซุมอ่านแล้วบ่ตอบ มึงสิถืกสิอีก จัดอีกหนักๆ เลย ซุมอ่านบ่ตอบ บื้ย